สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ ARKZO วันนี้ผมจะมาเล่น map ผมโหลดจากดรดอยเกมเมอร์ ก็อย่าไปลืมกดไลค์ติดตามเขาด้วยนะครับมาครับ แบบนี้นะครับ ผมไม่โกงนะครับ อันนี้ผมพูดจริงครับผมไม่โกงนะครับผมไปเจอมาแล้วนี่ครับ ไก่มันเยอะขนาดไหน คิดดู แจะแจะ หัวหน้าลืมไปแล้วหรือแจะตายแล้ว ไอ้ที่หัวหน้าฆ่าอ่ะดูชัวร์แล้วไง ใครจะเป็นแจ้แทนไม่ จะถูกฆ่าอีก ตุ้ย อะไรนะ แบบนี้มีอะไรบ้าง ผมไปสำรวจหมดแล้วนะ นี่ครับก็ พวกที่ผมเก็บมา ชีสอะไรพวกนี้เยอะชี นะ ใครอยากลงแบบนี้ก็โหลดใต้คลิปผมเอานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เอานะครับ ไม่ได้ใต้คลิปนี่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ มา มีเสียงเพลง อันนี้ก็ขอไปนะครับเขาจัด งานพัฒนาผมขอไปด้วยนะครับ นะครับผมก็บุกนิดหน่อยเดี๋ยว เพราะว่าผมจะ อันนี้นะ พวกนี้ผมทำเองหมดเลยนะ ไม่มีการโกงอะไรทั้งสิ้นครับ พวกวัวก็ไม่เกิด ที่จริงจะทำเค้กอะ คิดดู แต่ ผมว่า ทำไมผมต้องทำทางขึ้นเป็นทางบันไดครับ ดับซอสนะครับ เดี๋ยวกลัวไก่ออกไปครับไม่รู้ว่าไก่มันออกหรือเปล่าถ้าเป็นบล็อกแบบพวกนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่ เขาบอก ไอ้พวกนี้ผมไปสำรวจแล้ว ครับแป๊บเดียว ดีที่มันบ้านอยู่ใกล้ๆเหวครับ ผมไปสำรวจแล้ว ไอ้ที่มันเยอะมากครับ ผมจำไม่ได้แล้วมันทำอะไร รู้ไหมครับผมเกลียดอะไรมากที่สุดใน แบบเนี้ย creeper ดูครับทีละครั้งทีละครั้ง เนี่ย มันมามันก็มาไม่เกลียดกันเลย creeper ใช่ไหม ผมว่าตอนแรกผมจะกำลังจะขึ้นใช่ไหม ตอนนี้ผมกำลังหาอาหารเสร็จปุ๊บ ได้ เนื้อ ได้ไก่ ได้ วัวได้เนื้อแกะได้แหละครับ ครับ ใครไม่ได้ยินเสียงเพลง ก็ พรุ่งนี้ก็ดีนะครับ แล้ว มันระเบิดครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ผมจะมา เฮ้ย อย่าออกเชียว ไก่เต็มเลย ถ้าเป็นผมก็จะออกได้ ไป ไปเสร็จแล้วก็แบบนี้ ให้ได้แกะตัว ตอนนี้ ก็หมดแล้วนะครับ ครับวางกันเลย ผมก็ขอ จบ คลิปรีวิว แบบ ดาว <laughs> แบบอะไรไม่รู้ครับ จำชื่อไม่ได้ แล้วผมจะ ที่ไหน แบบสี่เหลี่ยมด้วยแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดเพื่อจะได้ติดตาม คลิปใหม่ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปใหม่นะครับ โอ้เย่ บ๊ายบายนะครับไปแล้ว ปิดเลย